สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Life Enricher Podcast Podcast ที่จะแบ่งปันคุณค่าเรื่องแรงบันดาลใจ ความรู้ในการพัฒนาตัวเอง เทคนิคการยกระดับชีวิต เพื่อที่คุณจะได้ enrich ช่วยเหลือชีวิตคนรอบข้าง กับผมโอมหรินจงเจริญรัตน์
เนาะงั้นผม recap ออกมาเป็น big picture นิดนึงแล้วกันนะครับผมพี่พัฒน์ครับว่าประเด็นที่หนึ่งเลยมันคือเราเองต้องรู้ว่าเราเป็นใครเราเก่งอะไรเราถนัดอะไร stick อยู่กับสิ่งนั้นเพราะแม้แต่พี่พัฒน์เองครับก็ stick อยู่กับจุดที่พี่เขาเก่ง แล้วก็ partner กับธุรกิจแบบนี้นะครับ acquire ธุรกิจมาเนี่ยเป็น 10 10 ธุรกิจจากการที่อยู่กับจุดแข็งตรงนี้นะครับ และเมื่อเราชัดเจนว่าเราเก่งอะไรก็ให้หาทีมนะครับยอมรับเนาะว่าเราเก่งยังไง แล้วก็ยอมรับให้คนอื่นเก่งบ้างนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปฝืน flow อันนี้คือเรื่องที่1นะครับทุกท่านการที่เราจะก้าวกระโดดจากจุดที่ธุรกิจของเราอยู่นั้น เติบโตแบบก้าวกระโดดได้ ภาพชัดมาก และสิ่งที่ 2 เมื่อกี้ผมว่าสิ่งที่พี่พัฒน์ได้แชร์ให้กับเรานั้นมันเป็นวิธีคิดที่ดีครับ เพราะว่า บางคน stuck หรือติดกับวิธีคิดของการทำหลักศูนย์ไปร้อยอ่ะขออภัยครับศูนย์ไปล้าน บางคนติดกับล้านไป 10 ล้าน บางคนติดจาก 10 ล้านไป100ล้าน บางคนติดจาก100ล้าน แต่ไปพันล้านไม่ได้สักที ซึ่งเมื่อกี้ผมว่าทุกอย่างมันถูกรีวิวถูกเปิดเผยออกมาหมดเลยนะครับ แล้วก็ ฟังเสร็จปุ๊บก็ สุดยอดไหมทุกคน นะครับ ผมเองต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่ง วันดีๆ มากๆที่ เราได้มาแชร์เรื่องราวกัน แต่ต้องบอกนะครับว่านี่แค่จุดเริ่มต้น เพราะผมบอกเลยว่าผมกำลังเรียกว่าอัญเชิญพี่ท่านนี้มา แล้วโอมเองก็ต้องบอกนะแล้วก็กล้าให้เครดิตได้เต็มตัวเลยว่าโอมเองเชิญพี่เขามาเป็นที่ปรึกษาในบริษัทของโอม นะครับ แล้วก็โอมต้องบอกว่าการเข้าใจเรื่องของงบการเงิน นะครับ เรื่องของการจดบริษัทหลายๆคนอาจจะเห็นโอมว่าโอมเริ่มขยับขยายตัวเองจากมุมของโค้ชมาเป็นผู้ประกอบการมากขึ้น เริ่มจด holding company เริ่มมองหาโอกาสในการไปลงทุนในหุ้น นะครับ เริ่มมองหาโอกาสในการลงทุนในบริษัทของเขาเรียกว่า partner หรือแม้แต่ลูกศิษย์ของโอมหลายๆ คนที่มีธุรกิจแล้วโอมก็สนใจมากๆนะครับ ก็คิดว่าใน stage ถัดๆไปของโอมก็คือจะเข้าไป acquire บริษัทถือหุ้นนะครับ แล้วก็เรียกว่าเดินตามรอยที่พี่พัฒน์เองนั้นกำลังถ่ายวิชาให้โอมอยู่ ก่อนอื่นเลยพี่พัฒน์ครับ เป็นไงบ้างวันนี้ได้มีโอกาสมาแชร์ประสบการณ์ ให้กับ ผู้ติดตามของโอมฮารินนะฮะรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆต้องขอบคุณโอมมากค่ะ ที่อุตส่าห์ไปลากพี่ออกมาจากถ้ำนะคะ <laughs> เนาะ มาเล่าให้ทุกคนฟังนะ
ครับ
จริงๆพี่สนุกนะคะแล้วก็ชอบในการที่จะแบบได้มีโอกาสได้แชร์กับเพื่อนๆแบบนี้นะคะ แต่ก็อย่างที่บอกอ่ะ เราเป็นสายหลังบ้านเนาะเราไม่ค่อยชอบทำอะไรที่มันแบบอยู่หน้าบ้านอย่างนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม
เวลาสอนพี่ก็จะสอนห้องเล็ก close group ห้องปิดแบบ intensive เพราะพี่ชอบคุยตัวตัว
อืม
พี่ไม่ชอบทำอะไร
อืมอืม
mass อ่ะ พี่ไม่ชอบทำอะไรที่มันแบบ
อืม
one size fit all พี่ทำไม่เป็น
อืม
พี่ทำไม่เป็นเลยเอาจริงๆพี่เป็นสาย
อืม อืม
customize แบบให้กับคนเพราะแบบพี่อยากให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับแต่ละคนจริงๆ เพราะเรามีความเชื่อพื้นฐานว่าคนไม่เหมือนกัน
อืม
เพราะนั้นเราจะทำอะไรเราก็จะ customize ให้เขาได้สิ่งที่ดีที่สุดจริงๆ
อืม
มันเลยเป็นความชอบแล้วก็เป็นคนที่ชอบทำอะไรแบบ Exclusive แพงๆอ่ะ
อืม
เพราะว่าเราเชื่อใน value และคุณค่าของเรา
อืม
เรามั่นใจใน value ของค่าของเราเหมือนพี่บอกโอมเนาะว่าแบบเฮ้ย
อืม
จ้างพี่ไปอ่ะถ้าพี่ทำให้ได้โอมได้คุณค่าต่ำกว่า10 เท่าของพี่จ้างโอมจ้างพี่นะโอมไม่ต้องจ้างพี่ไม่ทำแล้วพี่อายตัวเอง
อืม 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 <laughs> ใช่ คืออันนี้แอบพูดนิดนึงว่าก่อนจะเชิญพี่พัฒน์มาเป็นที่ปรึกษาลังเลนะพอพี่พัฒน์ quote ราคามาปุ๊บสะดุ้งนะครับ โอ้สะดุ้งต้องบอกว่าอุ้ยขนลุกชูชันนิดนึงนะครับแต่พี่พัฒน์บอกโอมประโยคเมื่อกี้มันทำให้โอมรู้สึกแบบ โอ้พี่เขาดูมั่นใจมากเลยว่าเขาจะเข้ามา solve ได้นะครับซึ่งก็ไม่น่าเชื่อครับโอมลงทุนกับพี่พัฒน์6หลักนะครับพี่พัฒน์ ทำให้โอมเห็นช่องทางในการประหยัดเงินเป็น7หลัก เนาะก็ผมว่าแค่นี้ถ้ามองง่ายๆครับในมุม consult บางทีความไม่รู้มันแพงกว่าเยอะ เนาะแล้วก็ผมมองว่าใครก็แล้วแต่นะครับที่มอง stage ธุรกิจเองกำลังโตไปหลายร้อยล้านผมว่า ไม่ควรเลยที่จะพลาดการรู้จักกับผู้หญิงคนนี้ นะครับผมต้องบอกเลยนะว่ามันเรื่องใหญ่จริงๆนะครับแล้วก็มันคือธุรกิจมันคือ mindset ของคนที่ทำธุรกิจร้อยล้านแล้วผมชอบพี่พัฒน์อย่างหนึ่งมากเลยนะเขาแฟร์มากทุกคนเขาบอกผมว่าโอม ถ้าบริษัทโอมโตไปถึง500ล้านนะพี่สอนไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวพี่ต้องพาเราไปเจอคน step ถัดไป คือแบบมันจริงใจมันไม่ใช่กูรูในตลาดที่ออกมาแบบพูดมั่วๆไม่เคยทำธุรกิจจริงๆแล้วก็สอนสอนสอนบอกคนจะทำคนรวยลงรวยเร็วแต่สุดท้ายเรากำลังมองหาสิ่งนี้อยู่หรือเปล่าครับที่คนที่รู้จริง นะครับทำจริงสร้างผลลัพธ์จริงแล้วมาถ่ายทอดเรื่องดีๆโอมเป็นคนนึงเนาะถ้าใครรู้จักโอมโอมจะไม่ชวนใครมั่วๆนะครับแล้วโอมมองหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้ติดตามโอมจริงๆแล้วโอมเชื่อว่าคนเป็นครูครับมันมาพร้อมกับภาระความรับผิดชอบแล้วก็ต้องเป็นคนที่ใจครูเท่านั้นจริงๆโอมถึงเชิญมาไลฟ์นะ ถ้าเราเห็นนะครับงั้น วันนี้พี่พัฒน์ครับใครอยากจะติดตามพี่จะเริ่มต้นตรงไหนได้บ้างช่วยฝากไว้หน่อยครับ
จริงๆต้องบอกว่า ยากมากในการติดตามพี่นะคะ
ครับ ใช่ครับ
เนาะคือพี่มีหลายบริษัทก็จริงแต่พี่ไม่อยู่ข้างหน้าเลย
อืม
ความยากอันนี้ตอนนี้พี่อยู่ข้างหน้าแค่เพจเดียวคือเพจของ
อืม
Genius Education Social Enterprise นะคะเพราะว่าพี่มาในสายของ Social Enterprise ในสายของวิสาหกิจเพื่อสังคมเนาะตอนนี้ทำงานแบ่งปันคืนสู่สังคมเยอะมากนะคะเข้าไปช่วยพัฒนาโรงเรียนเข้าไปช่วยปลดหนี้ครูเข้าไปช่วยเกษตรกรปลดหนี้คืนโฉนดให้ชาวนาคือตอนนี้มาสาย
อืม ครับ อืม อืม
Social Enterprise แบบเยอะมากๆนะคะแต่จริงๆบริษัทที่ทำด้าน
อืม
consult หรือ Business Consult เนี่ยค่ะ
ครับ
ก็จะอยู่ที่ GetBiz นะคะก็ลอง search หา
อ่า สะกดยังไงสะกดยังไงครับ
GET เลยค่ะ Get แล้วก็ Biz BIZ เนาะ
อ่า
นะคะลองเปิดเพจ search หาเพจ GetBiz เนาะนะคะก็จะมี partner พี่ที่คอยดูแลเพจแล้วก็เป็นคนไลฟ์เป็นคนเล่าเรื่องราวเนี่ย story เดียวกัน นะคะ ในการเล่าเนี่ยพี่บีเขาก็จะเล่าเรื่องราวพวกนี้อยู่เสมอเสมอเสมอนะคะหรือใครที่เข้ามาในคลาสของเกตเราเนี่ยก็สักพักหนึ่งมันก็จะได้มาเจอพี่
อืม
เพราะพี่ชอบอยู่ในคลาสลึกๆ คือแบบ
โอ้
ไปคลาสแพงแล้วค่อยเจอฉันอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นปกติจะไม่ค่อยเจอ
ใช่ ใช่อันนี้ก็พูดกันตามตรงเลยว่าต้องขุดออกมาจริงๆนะครับทุกท่านพี่ปกติพี่พัฒน์ก็จะไม่ show up ตัวเองขนาดนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งวันดีๆที่พี่พัฒน์เองก็ได้มาลุยเองนะครับก็ทุกท่านครับวันนี้ดีไหมนะครับหลายๆคน happy มากๆผมต้องบอกว่าเดี๋ยวโอมแอบล็อบบี้นะครับต้องบอกว่าเวลาจองตัวพี่พัฒน์เนี่ยต้องจองกันล่วงหน้ามากนะครับเพราะคิวเขาจะยาวเป็นครึ่งปี
key ของนักธุรกิจเปล่าโอม
อะไรนะพี่
มันเป็น key ของนักธุรกิจเปล่า เราต้องวางแผนเก่งถูกป่ะ
ผมด้วย ครับ
ใช่ป่ะแล้วเราก็จริงๆมันคือ
อืม
key ของการ ดีไซน์ชีวิตของเราเองอะ
อืมอืม
ถ้ามันถึงจุดหนึ่งเราจะสามารถดีไซน์แล้วเลือกออกแบบชีวิตให้เราเองได้ แล้วพี่แบบชื่นชอบโอมเป็นพิเศษอยู่แล้วส่วนตัวนะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ให้
อืม
value กับคนมากๆ แล้วมัน real อะพี่ชอบ
ครับ
ก็เลยเป็นเหตุเนาะที่ตอบตกลงที่จะมากับโอมในวันนี้ แล้วก็แบบเอ้ยในที่สุดเราน่าจะมีอะไรที่จอยทำงานร่วมกันนะคะ แล้วก็แบบว่า เอ้ย enjoy กับเพจลูกเพจของโอมด้วยนะ น่ารักมากๆเลย เข้ามาติดตามแล้วที่อ่านคอมเมนต์อยู่นะคะเนาะเราก็อยากจะให้แบบ
อืมอืม อืม
เขาเรียกอะไรอ่ะ ในเมื่อโอมช่วยคนในการ unlock ชีวิตมาเยอะแล้วอ่ะ เฮ้ย
อืม
ถ้าพี่มาจอยแล้วช่วย unlock ธุรกิจได้อีกอ่ะ น่าจะทำให้คนประสบความสำเร็จ
อืม
แล้วก็ชีวิตมีความสุขได้มากขึ้นเนาะ แล้วเราค่อยมาดีไซน์ชีวิตนะ
อืม
ให้มัน enjoy life เนาะ แล้วประสบความสำเร็จอย่างที่แบบเราต้องการไปด้วยกัน
ว้าวยอดเยี่ยมครับทุกท่าน ขอบคุณพี่พัฒน์ด้วยนะครับเพราะว่าโอมเองเชื่อสุดหัวใจว่าโอมพาคนหลายคนมีความสุขแล้ว แต่จะพาคนสร้างธุรกิจไปหลักร้อยหลักพันนะครับโอมเองยังไม่มั่นใจในมิตินี้นะครับและโอมเองว่า โอมก็เชื่อว่าโอมก็ต้องการครูที่ดีนะครับแล้วโอมเองก็นับพี่พัฒน์เป็นครูหนึ่งคนในชีวิตของโอมเหมือนกันที่พาโอมไปตรงนี้นะครับก็ต้องขอบคุณพี่มากสำหรับวันนี้พี่พัฒน์ครับอยากจะฝากอะไรทิ้งท้ายสำหรับทุกคนที่กำลังติดตามไหมครับ
ถ้าพี่อยากจะบอกค่ะ พี่รู้สึกว่าการทำธุรกิจอ่ะ จริงๆ ถ้าเราทำถูกมันเป็นเรื่องง่าย ถ้าเราทำอยู่แล้วมันยากแปลว่าเราทำผิดวิธี
จบไหมทุกคนจี๊ดไหม <laughs> เจ็บจี๊ดนะครับโอเคครับพี่พัฒน์ครับถ้างั้นสำหรับวันนี้ไม่รบกวนเวลาพี่แล้วนะครับยังไงเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราพูดคุยกัน
ได้เลยครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณโอมมากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ น่าจะมี feedback ที่ดีเห็นแล้วชื่นใจแทนนะคะ
เนาะ
แล้วก็นะสุดท้ายนะฝากง่ายๆเลยนะคะ หาตัวเองให้เจอเนาะแล้วมันจะทำให้เรามีความสุขมากๆเลยค่ะ โอเค
งั้นสำหรับวันนี้โอมขอบคุณพี่พัฒน์มากๆนะครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ อยากจะถามอะไรโอมให้ทักเข้ามาใน Line แอดนะครับ @lifeenricher นะครับ และอยากให้โอมมาถามตอบเรื่องอะไรสำหรับ เรื่องราวการพัฒนาตัวเองนะครับ ยินดีครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน EP ถัดๆไปครับ สวัสดีครับ